ข้าวนี้มาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของคุณนัชชานะคะ จากจังหวัดชลบุรีค่ะ จะมีเป็นคัพเค้กนะคะ ทั้งหมด 12 ชิ้นเลยนะคะ สีชมพูสีฟ้านะคะ 12 ชิ้น แล้วก็มีปังแผ่นป๊อปปูล่านะคะ ทั้งหมด 8 แผ่นนะคะ 8 ลายนะนี่นะคะ นี่เป็นของคุณชดาพรพันธ์นะคะ จากจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะมีเป็นปังเมลอนนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นของคุณนิทาวันจากจังหวัดลพบุรีนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตไอบูมนะคะ 1 ชิ้น ไอศครีมนะคะของไอบูมค่ะ อันนี้บันที่โฟนะคะไซส์จัมโบ้1ชิ้น หมาคอกี้นะคะ อันนี้ 1 ชิ้นนะคะ กล้วยจิ๋วนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ เฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ อันนี้เป็นของคุณอนิกาจากจังหวัดตรังนะคะ จะมีเป็น เค้กนะคะ เป็นชีสเค้กไอบลูมนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นแบบกล้วยจิ๋วด้วยนะคะ